วันนี้ที่งานมิตติ้งนครไทยครับ สายเมาเอนดูโร นี่ ผมมีไปเป่าเป้งครับ วันนี้ก็ เล่นนะ ก็เลยพกไปเยอะเลย มีลำไยไปนะลำไยไปถุงหนึ่ง ของข้าวน้อย หรือใครแบบพอกินข้าวเสร็จใช่ป่ะมันก็ต้องมีของหวานตบท้ายใช่ป่ะเรามีครับของหวาน เงาะกระป๋อง แล้วก็มีน้ำแล้วก็ ยาชูกำลังนะครับแล้วก็มีไปครบเลยในนี้ เจอกันข้างบนเขานะใครหิวนะเรียกเลยช่างไก่ช่างไก่ แวะกินน้ำกินข้าวกินปลาก่อนนะอย่าฝืนอย่าฝืน แก้วดิ้งแก้วดิ้ง เจอกันครับบนเขา
<laughs> เอาดิเอาดิ เอ้ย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 นี่
ไปรถ